ม็อบก็กำลังเคลื่อน ทุกอย่างก็กำลังดิ้นนะการเมืองกำลังคุกรุ่น กำลังร้อนในทุกขณะ จากการเคี่ยวกราดของทักษิณคงเป็นสัญญาณให้เห็นชัดเจนว่า หนูกำลังติดจั่น กวางกำลังถูกล้อม และกำลังถูกเขมือบ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตร นะซึ่งค่อนข้างจะชัดเจนนะ ว่ารอบนี้ทักษิณเนี่ย รอดยากและมีโอกาสที่จะต้อง กลับไปติดคุกแล้วก็มีคดีเพิ่มเติม
ให้นับวันที่ 15 มกราที่แพทยสภาขีดเส้นใต้เนี่ย และดูการทำหน้าที่ของปปช.หลังจาก ปีใหม่เนี่ย รวมกระทั่งกกต.ก็มีการขยับอย่างมีนัยยะสำคัญ ในเรื่องการครอบงำแต่จุดตายนั้นยังอยู่ที่ศาลฎีกา แผนกคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในฐานะนะครับที่เป็นเจ้าของคดีที่พิพากษา ลงโทษจำคุกคุณทักษิณในคดีทุจริตคอร์รัปชัน แล้วไม่ปรากฏว่าจะได้รับโทษแม้แต่เพียงวันเดียวแม้จะได้มีพระบรมราชโองการลดโทษแล้วก็ตาม ผมว่าเนี่ยนะครับจะอยู่ที่จุดนั้น หลายคนคิดว่านะครับต้องรอคดีในปปช.จบ จะต้องรอแพทยสภาจบความจริงก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน นะครับแต่ว่าจะทำให้เห็นหลักฐานเนี่ยนะครับของบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพราะเรื่องนี้เนี่ยครับมันจะเป็นคดีประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ว่าประเทศเรานั้นเนี่ยนะครับ ที่จะค้านสายตาคนดูเปลี่ยนดำเป็นขาวเปลี่ยนขาวเป็นดำ ความอยุติธรรมนะครับตำหน้าคนไทยทั้งชาตินั้น นะครับกรณีนี้ จะเป็นอุทาหรณ์ที่ใหญ่มาก คนที่เขารักชาติบ้านเมืองคนที่มีหน้าที่เนี่ย ต่างก็แลเห็นปัญหาของคุณทักษิณทั้งสิ้น นะครับว่าการดำรงอยู่ ที่ผ่านมากล่าวอ้างสร้างความกลัวเกินจริง กับพรรคประชาชนนั้น นำไปสู่ความเสียหายของชาติบ้านเมือง อย่างที่คาดไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นร่องรอย นะครับหลังปีใหม่เนี่ยตามลำดับนะครับเพียงแต่ว่า นะครับการเดินการดิ้นรนอะไรต่างๆก็ไม่ได้ปรามาสเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่มีศักยภาพ
ครับ
นะครับทำอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่า มันไม่ใช่ทุกเรื่องเท่านั้นเอง วันนี้เนี่ยนะครับคิดออกนอกประเทศกลายเป็นเรื่องยากที่สุด ก่อนหน้านี้การเข้ามาประเทศไทยเป็นเรื่องยากที่สุด ไปได้ทั้งโลกยกเว้นประเทศไทย วันนี้ก็อยู่ได้ในประเทศไทยไปที่ไหนไม่ได้ทั้งโลกอีกต่อไป นะครับมันก็ตาลปัตรเท่านั้นเอง เลือกกลับบ้านมันก็ต้องแลกกับเรื่องนี้นะครับและเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวต่างๆนั้นเนี่ยพอมันกระชับมามันเป็นสาราวัดใจ นะครับว่าพร้อมไหม นะครับสำหรับการไปเผชิญ ในเรือนจำ
ยังไงมันก็ถึงน้อง
ถึงเหรอ
คือตอนนี้นะหลังจากที่ปปช.เขาไต่สวนรวบรวมพยานหลักฐานนะ
ครับ
แล้วตอนที่เขาจะรับไปพิจารณาดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยนะมันก็รวบรวมเบื้องต้นเนี่ยสรุปว่ามีอธิบดีราชทัณฑ์
อืม
แพทย์ราชทัณฑ์แพทย์ใหญ่ตำรวจมีหมอเหมอมีใครๆที่ก็ระบุชื่อมา12คนเนี่ยใช่ไหมเอื้อประโยชน์ให้คุณทักษิณใช่ไหมเพราะกระบวนการมันต้องตรวจสอบต่อไปว่าใครกระทำความผิดใครสนับสนุนผู้กระทำความผิดบ้างยกตัวอย่างในเรื่องนี้นะเมื่อปปช.ก็ตั้งคณะกรรมการชุดใหญ่เข้ามาทำการไต่สวนเขาก็ต้องดูหลักฐานเดิมแล้วเป็นอย่างนี้นะอ่ะก็ทีนี้เขาต้องสอบเพิ่มแล้วปปช.เนี่ยเอาจริงดำเนินคดีได้หมดอีกอันหนึ่งจำเรื่องถุงขนมได้ไหม
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมอ้าวคุณพิชิตเอาถุงขนมไปให้เจ้าหน้าที่ศาลทำไมติดคุกอ่ะศาลไต่สวนใช่ไหมว่าคุณพิชิตนี่ละเมิดอำนาจศาลไหมเมื่อไต่สวนว่าละเมิดอำนาจศาลเลยเอาไปเลย6 เดือนกรณีก็เช่นเดียวกัน
มันจะเข้าข่าย
ศาลฎีกาไต่สวนเลยว่าที่คุณทักษิณเนี่ยมาเนี่ยร้องขอต่อศาลไหมศาลออกหมายขังแล้ว1 ปีแล้วมีการส่งไปทางตำรวจร้องขอต่อศาลไหมสรุปแล้วไม่มีจำคุกไปเลย
ถือว่าเข้าเรื่องละเมิดอำนาจศาล
ละเมิดศาลคนละข้อหากันนี่นะ
อ่า
ข้อหานี่มันเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบและคุณทักษิณเป็นผู้สนับสนุนอันนั้นเอาไปก่อนเลยละเมิดว่าศาลจะ6 เดือน7 เดือนก็ไปว่ากันไม่เกี่ยว
ครับ
ส่วนคดีนี้ถ้าผิดใช่ไหมอ้าวคุณทักษิณยังไม่ได้ถูกจำคุกนี่โดนจำคุกนั่นก่อน1 ปีก่อน
ที่เขาขู่อยู่เนี่ยมันไม่ใช่แค่นักร้อง หรือเขาต้องการสื่อสารไปยังกรรมการปปช.หรือเปล่าหรือเขาต้องการสื่อสารไปยัง แพทยสภาที่กำลังตรวจสอบกรณีคำวินิจฉัยของหมอโรงพยาบาลตำรวจ กรณีที่บอกว่าคุณทักษิณป่วยหนักป่วยวิกฤตต้องรอรักษาตัว180วันหรือ กรณีที่บอกว่า ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คนที่ใช้อำนาจรัฐคือทักษิณชินวัตรรวบอำนาจรัฐไว้ที่ตัวและจัดการอำนาจรัฐได้เบ็ดเสร็จ คุณทักษิณพูดถึงแพทองธารบอก ปรับตัวได้เก่ง เป็นนายกที่เก่งกว่าสมัยที่ตัวเองเป็นนายกแน่นอน ทักษิณบอกนะทักษิณพูดนะ แน่นอนว่า อาจจะไม่รู้ทุกเรื่อง นะครับไม่ได้เก่งทุกเรื่อง ต้องอาศัยคนอื่นช่วย ดังนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่า ทุกคนนะไม่ได้เก่งทุกเรื่องหรอกครับเพียงแต่ว่าให้รู้สักเรื่องได้ไหม ไม่ใช่โง่ทุกเรื่องนะ สิ่งที่อุ๊งอิ๊งเป็นอยู่เนี่ย มันไม่ได้บอกว่าต้องเก่งทุกเรื่องแต่ ชาวบ้านเขากำลังถามว่ารู้เรื่องสักเรื่องได้ไหม โง่ทุกเรื่องไม่ได้นะ วันนี้ทักษิณก็เลยออกอาการขู่คนโน้นคนนี้แล้วก็ยกว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ เก่งที่สุด ไม่มีใครกลัวคุณทักษิณที่ประขู่แบบนี้นะ คุณขู่มาตั้งแต่ปี อย่างที่ผมบอกไปปี56 57 17 ปี18 ปีที่แล้วเนี่ยคุณก็ขู่ NGO ไว้แบบเนี้ย ปีนี้คุณก็ออกอาการขู่อีกคือขู่เนี่ยมันเป็นลักษณะของคนกลัว เป็นลักษณะของคนที่กลัวว่าความจริงมันจะปรากฏ คือถ้าคุณไม่ทำผิดเลยเนี่ย เขาไม่ตามเช็คบิลคุณหรอก มันไม่มีเงื่อนไขที่ต้องไปร้องคนโน้นคนนี้ นะครับแล้วเช็คบิลที่ผ่านมาเนี่ยตรวจสอบที่ผ่านมาเป็นผลไหมกรณีคุณพิชิตชื่นบานเนี่ย เป็นผลไหมล่ะ คุณตั้งบุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติเป็นนายกรัฐมนตรี
เอาเรื่องแรกก่อนผมขออนุญาตนะครับผมกลับมาเลี้ยงหลานผมแก่แล้วผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตใคร รับปากไว้กับใคร และคุณทำจริงไหม
อืม
บัดนี้เนี่ยนะครับ ไออาการป่วยกรรมการสิทธิ์นะครับเขาก็เห็นเหมือนกับคนทั้งปวงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเขารู้ตัวและเขาสำนึกแบบที่เขายื่นถวายฎีกาและถูกบันทึกไว้ในพระบรมราชโองการนะบ้านเมืองก็ไม่มีสภาพแบบนี้เขาจะเรียกหัวหน้าพรรคการเมืองเข้าไปที่บ้านนะก็ศาลรัฐธรรมนูญเพิ่งวินิจฉัยเรื่องการคบคนนะ
อืม
คนทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับนักการเมืองต้องคบไหม
อ่า
พรรคการเมืองต้องคบไหม
ห้า
นายกต้องคบไหมแต่คบฐานะพ่อลูกอยู่ในบ้านนี่เป็นบุคคลต้องห้ามถูกตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิตในคดีทุจริตและตัวเองก็สารภาพแล้วว่าทุจริตจริง
อ่า ห้า
นะครับถูกบันทึกไว้ในพระบรมราชโองการ ถ้าตัวเองอยู่เป็นๆเนี่ย นะครับอยู่เพราะความคิดถึงบ้านอยากจะกลับมาเลี้ยงหลานตามคำมั่นสัญญาเนี่ยทุกคนพร้อมจะก้าวข้าม แต่ว่าไอ้นี่นะครับไอ้นี่ไม่เป็นไปตามที่พูดเลย
อืม
ไม่ได้ยอมรับกระบวนการยุติธรรมตามที่บันทึกไว้ในพระบรมราชโองการนะครับและบอกว่ายอมรับกระทำความผิดสำนึกแห่งการกระทำแล้ว คุณไม่ได้สำนึกอะไรเลย ทันทีที่คุณออกมาข้างนอกคุณบอกว่าถูกยัดข้อหา เอาแล้วคุณถวายฎีกาหมายความว่ายังไง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราต้องการความคนที่รักษาคำพูด ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะวันนี้และจะมีปัญหาต่อไปนะ
นั่นคือการขุดบ่อล่อปลา นะครับเพราะนั้นการทำให้มันดูเหมือนมีอำนาจดิวทุกอย่างจะไปเข้ามันพอดิวทุกอย่างเข้าไปปุ๊บเขาก็รอเช็คบินทีเดียว เห็นไหมล่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยกรณีไอคอนที่เกิดขึ้น เขาตามกันมาตั้งนานแล้วเขาไม่ได้ตามพึกยุคเพื่อไทยเขาตามมาตั้งยุคลุงตู่แล้วแต่เขารอให้มันเก็บ คนเฮเฮไปเรื่อยๆแล้วรวบทีเดียว เราต้องเล่นงานมันโดยเหมือนจะไม่เล่นงานมันคืออะไร ต้องปล่อยให้ ผู้เสียหายมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วเขี่ยบอลให้ผู้เสียหายไปโหนกระแสก็จบแล้วเดี๋ยวพอเป็นประเด็นปุ๊บก็เช็คบินก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนียนๆง่ายๆ คดีตู้ห่าวก็เหมือนกัน จะตกปลาตัวใหญ่ก็ต้องใช้เหยื่อตัวใหญ่ เพราะนั้นก็ต้องใช้เหยื่อที่มันมีชื่อหน่อยในการล่อเหยื่อเข้ามาพอล่อเหยื่อเข้ามาก็ปล่อยให้มันฟอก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 พอฟอกพันล้านหมื่นล้าน แสนล้านปุ๊บกูจับแม่งเลย แต่ถ้ากูไปจับตั้งแต่พันล้านกูก็ได้แค่พันล้านไง ถ้ากูไปจับแค่100 ล้านกูก็ได้แค่100 ล้านไง แกนนำออกมาชุมนุมนะฮะ แกนนำออกมาชุมนุมนะครับ ลงชื่อเรื่องการแก้ไขกฎหมาย112น้องกบทำไมระบบเขาไม่ถึงทำไมระบบเขาต้องปล่อยให้ลงชื่อ112ด้วยทำไมเขาถึงไม่จัดการไอ้พวกที่ลงชื่อแก้ไข112อ้าว แล้วไม่ปล่อยให้มันลงชื่อแล้วจะรู้ไหมว่ามีใครที่ไม่จงรักภักดีบ้าง บางสิ่งบางอย่างไม่ต้องรีบทำลากมันไปเรื่อยๆลากไปเรื่อยแล้วพี่จะเห็นสันดานมัน14 ล้านเสียงในตอนนั้นกับ14 ล้านเสียงในตอนนี้ผมเชื่อว่า14 ล้านเสียงในตอนนั้นกระอักเลือดกันเป็นแถว โดยเฉพาะเคสไอคอนโดยเฉพาะเคส หมอบาป เข้าใจหรือยัง นะครับ มุมมองของนกกระจอกคืออะไรอย่างพวกเราเนี่ยเขาเรียกว่านกกระจอกมุมมองของนกกระจอกคืออะไรฆ่ามันฆ่ามันจับมันติดคุกจับมันติดคุกจับมันติดคุกใจเย็นๆนะครับ เขาเรียกว่าจะล่อทั้งยวงเนี่ยก็ต้องปล่อยให้ดิวมันเข้ามา การปล่อยให้ดิวมันเข้ามาเราจะได้รู้ว่าใครอะดิวบ้าง พอดิวไปแล้วเนี่ยทีเดียวก็ล่อทีเดียว นะฮะไม่ว่าคุณจะสามารถคุณก็อาจจะไม่สามารถแล้วก็ได้ ก็ถึงบอกไง นะครับในยุคที่มึงผลัก ในยุคที่มึงผลักทหารเข้าไปอยู่ deep state ทำให้ทหารเขาเช็คบิลได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าทหารออกมานอก state คือออกมาในที่สว่าง ก็ทำอะไรไม่ได้มากเพราะทำอะไรไปแล้วประชาชนด้อมกีบและด้อมแดงก็จะบอกว่าเผด็จการเผด็จการรังแกประชาชน เพราะฉะนั้นก็เลยไม่เป็นไรยังไม่ต้องทำลุงตู่ก็แค่ทำอะไรเตรียมความพร้อมเรื่องระบบบำบัดน้ำเสียที่เรียกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 เพื่อกรองคนเฮียๆออกนะฮะนี่คือการสังวร นะฮะสร้างระบบการสังวรเอาไว้เมื่อมันเข้ามาสิ่งไม่ดีมันเข้ามาก็เริ่มใช้กระบวนการที่2ที่เรียกว่าประหาร นะฮะ ปหานสัมปทานสุดท้ายแล้วก็ คือทำให้มันเจริญคือภาวนาและสัมปทาน พอทำให้เจริญปุ๊บก็ต้องอนุรักษ์เอาไว้นี่คือสัมมาประธานสี่ในหมวดธรรมในอภิธรรมไปเสิร์ชดูแล้วจะเข้าใจระบบตรงนี้
พลตำรวจเอกเสรีเตมียเวท นะครับจตุพรพรหมพันธ์นะพูดทำนองเดียวกันเหมือนกัน นะท่านเสรีก็ระบุชัดเจนยังไงก็ถึงทักษิณแน่นอนในกรณีของชั้น14รวมทั้งครอบครัว นะครับที่ต้องมีส่วนรับผิดชอบ นะครับกรณีให้การเท็จกรณีเรื่องของชั้น14ซึ่งตอนนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นะได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนซึ่งเป็นคณะกรรมการของปปช.เองสอบสวนตรงนี้ ก็คงใช้เวลานั้นไม่นาน นะครับต้นปี 2568 นะก็คงจะรู้เรื่องทั้งหมดละ นะครับแต่พลเอกเสรีเตมียเวทซึ่งเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับค่อนข้างระบุชัดเจนนะฮะว่าไม่รอดแน่นอน นะครับคราวนี้ไม่ใช่เฉพาะตัวทักษิณไม่ใช่เฉพาะคดี นะเก่าที่ไม่ได้ติดคุกนะฮะจะมีคดีใหม่เกิดขึ้นด้วย นะฮะฐานตัวการร่วมปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่งต้องมีการฟ้องร้องต่อศาลฎีกา แผนกคดีอาญานักการเมืองด้วย เรื่องของทักษิณเนี่ยนะฮะผมเรียนหุ้นส่วนมาตลอดนะ ไม่ใช่ตัวเฉพาะ12คนที่โดนเท่านั้น ทักษิณก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบ ทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ก็ต้องมีความรับผิดชอบ สื่อมวลชนได้เคยไปถามทวีฮะบอกว่าทักษิณไม่เห็นมีอาการป่วยเลยนะ ทวีก็บอกว่าไม่ได้ป่วยอาจจะไม่ได้ป่วยภายนอกนะแต่อาจจะป่วยภายในก็ได้นะนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแต่กรณีนี้ กำลังสะท้านสะเทือนเป็นอย่างมากอย่างที่ผมเรียนตลอดนะทักษิณกำลังวิตก กำลังกลัว การออกมาเกรี้ยวกราดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็มีรายงานว่าชาญชัยจะมีการฟ้อง นะ ต่อศาลฎีกา นะแล้วก็ศาลอาญา เพื่อที่จะ ขอให้มีการออกหมายขังทักษิณมีการไต่สวนในเรื่องนี้ แล้วก็ให้มีการเอาผิดในเรื่องนี้โดยตรงให้ทักษิณกลับไปติดคุกอีกครั้งนั่นหมายความว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ นะครับ แล้วศาลมีคำสั่งให้มีการออกหมายจับทักษิณคราวนี้สนุก นะของใหม่ยังไม่หมด นะฮะ ของเก่าก็มีด้วย นะครับที่สำคัญเรื่องของคดีมาตรา112นะฮะ ปรากฏว่าไม่สามารถออกนอกประเทศได้อันบาวอิบราฮิมต้องเดินทางมาเจอทักษิณที่หลีเป๊ะ นะฮะก็คงเป็นคำตอบนะที่จังหวัดสตูล นะฮะซึ่งการพูดคุยเขาเนี่ยก็อ้างว่าเป็นการพูดคุยเรื่องของอาเซียนเรื่องของพม่าแต่จริงๆแล้วก็เป็นการหาเหตุเพื่อเดินทางออกจากประเทศไทยใจเย็นนะฮะ ม็อบก็กำลังเคลื่อน ทุกอย่างก็กำลังดิ้นนะฮะการเมืองกำลังคุกรุ่น กำลังร้อนในทุกขณะ จากการเคี่ยวกาดของทักษิณคงเป็นสัญญาณให้เห็นชัดเจนว่า หนูกำลังติดจั่น กวางกำลังถูกล้อม และกำลังถูกเขมือบนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขอเดชะพระจอมราชพระประมุขชาติประชา มหาวชิราลงกรณ์วันจักรีวงศ์ทรงสืบสารงานพระบิดรข้าบาทถวายพระพรถวายราชสดุดี ฟ้าประทานทศมราชันสรรสร้างไทยให้โลกชม ผู้พระบรมราชินี พระปรีชาชาญสมานมิตรยุคกิจชาตรี พระเกียรติพระบารมีทรงนำไทยสู่ศรีวิไล ข้าวรพุทธเจ้าเหล่าปวงประชา ถวายพระมงคลชัยขอพรถวยเทพประทานพระทรงสรานหฤทัยพระชนยิ่งยงเกริกไกรเทิดไทยจอมราชสมาราชัน ขอเดชะพระจอมราชพระประมุขชาติประชา มหาวชิราลงกรณ์วันจักรีวงศ์ทรงสืบสารงานพระบิดรข้าบาทถวายพระพรถวายราชสดุดี ฟ้าประทานพระสมราชันสรรสร้างไทยให้โลกชม ผู้พระบรมราชินี พระปรีชาชาญสมานมิตรทุกทิศธาตรี พระเกียรติพระบารมีทรงนำไทยสู่ศรีวิไล ข้าวรพุทธเจ้าเหล่าปวงประชา ถวายพระมงคลชัยขอพรถวยเทพประทานพระทรงสรานหฤทัยพระชนยิ่งยงเกริกไกรเทิดไทยจอมราชพระสมราชัน ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ